สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามารู้จักเรื่องของเงินกู้และสินเชื่อกันดีกว่าครับ ว่ามันคืออะไรและมีประเภทอะไรบ้างที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณ มาเริ่มที่นิยามกันก่อนเลยว่าเงินกู้กับสินเชื่อคืออะไร และหมายถึงอะไร มันหมายถึงการที่ธนาคารหรือสถาบันการเงินให้ยืมแก่ลูกค้าตามเงื่อนไขและระยะเวลาที่ตกลงกัน โดยผู้กู้ต้องชำระเงินคืน พร้อมดอกเบี้ยตามสัญญา ซึ่งสามารถใช้ในการลงทุนซื้อทรัพย์สิน หรือใช้ในใช้จ่ายประจำวันก็แล้วแต่ผู้ที่มากู้นะ แต่ประเภทของเงินกู้เขาแบ่งเอาไว้ซอยไว้อย่างดิบดีเลยนะ คุณลองฟังดู เงินกู้ส่วนบุคคลน่ะ ส่วนใหญ่เขาเหมาะสำหรับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เช่นค่ารักษา ค่าการศึกษา หรือเงินฉุกเฉิน เมื่อมีเหตุฉุกเฉินนะ โดยผู้กู้ต้องขอวงเงินตามความสามารถของการชำระคืน ก็คือสามารถคืนได้แน่ๆ ในระยะเวลาที่เรากำหนดเอาไว้อะส่วนสินเชื่ออีกตัวหนึ่งชื่อสินเชื่อที่อยู่อาศัย สินเชื่อที่ประเภทนี้สำหรับซื้อหรือปรับปรุงที่อยู่อาศัยโดยมีระยะเวลาในการคืนยาวมาก ดอกเบี้ยเลยต่ำกว่าสินเชื่อประเภทอื่นนะ เนื่องจากบ้านและคอนโดจะถูกนับรวมเป็นสินทรัพย์ค้ำประกันด้วย อีกตัวหนึ่งที่เราพบบ่อยๆก็คือสินเชื่อรถยนต์เนี่ยเราก็สามารถซื้อได้นะ ถ้าเราขอกับทางธนาคารหรือสถาบันการเงิน ไม่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งมือสอง เราก็ทำการจ่ายเป็นก้อน มันก้อนงวดดิ จ่ายเป็นงวดงวดไป โดยมีระยะเวลากำหนดและก็จ่ายเท่ากัน ไม่สามารถโปะได้ก็เดี๋ยวไปพูดกันเรื่องนี้ สินเชื่อตัวสุดท้ายที่เป็นหลักๆเลยบัตรเครดิต สินเชื่อตัวนี้ช่วยทำให้คุณสามารถใช้จ่ายเงินล่วงหน้าได้ และสามารถคืนภายในรอบบิล คุณก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยอะไรเลย แต่ถ้าจ่ายขั้นต่ำอาจจะมีดอกเบี้ยสะสมและดอกเบี้ยบานตะไทก็ดูดีๆนะครับ มาถึงตัวสุดท้ายมาถึงสุดท้ายแล้วนะครับ การเลือกใช้สินเชื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพื่อให้สามารถบริหารเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ อย่าลืมนะครับว่าแผนการชำระคืนที่ดี มันจะช่วยลดภาระการเงินของคุณในอนาคต ยังไงคุณจดได้ก็จดนะครับ อย่าคิด imagine ในสมองแล้วบอกพอไหวพอไหว ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ